สนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับพี่รองธีรศักดิ์ ธนวรากุลจาก CGSMB สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ฝั่ง long ได้เปรียบไหมคะ เทรนด์ของตลาดเลือกทางหรือยัง
ผมคิดว่าการดีดกลับนะครับขึ้นมาในรอบนี้แล้วก็ทะลุ1980นะครับเส้นค่าเฉลี่ย200ชั่วโมงนะครับกลับขึ้นมาได้เนี่ย แนวต้านในระยะสั้นนะครับจะอยู่ที่ระดับ 1,000 นะครับโซนนี้เลยนะครับผมว่า ถ้าเป็นเรื่องของการ ให้ take profit นะครับในฝั่ง long นะครับสำหรับตัวของ S50 M22 นะครับแล้วก็เน้นในฝั่งของการดัก short นะครับที่บริเวณแนวต้านนะครับแล้วก็ให้ใช้การทะลุข้ามแนวต้านที่ 1,400 นะครับขึ้นไปเป็นจุด stop loss สำหรับการ short ครับผม
คือใคร long มาก็ take profit ที่ 1,000 นะคะ แล้วก็ดัก short ตรงนั้น แล้วก็ใช้ 1,004 จุดเป็นจุด stop loss สำหรับฝั่งขา short นะคะ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ แล้ว short ลงมามีจุด take profit ไหมคะ หรือว่าในกรณีที่สมมุติว่า take profit ไปแล้ว แล้วมัน break ผ่าน 1004 ต้อง follow long ไหมคะ
ครับ gap ของการปรับตัวลดลงนะครับผมมองแนวรับในเบื้องต้นเนี่ยที่ 980 ถึง 985 นะครับการถอยกลับลงมาก็น่าจะใช้เป็นจังหวะของการ take profit ในฝั่ง short นะครับแล้วก็สามารถกลับเข้าไป open long นะครับที่บริเวณ 980 นะครับหลุด 975 นะครับลงไปต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยนะครับก็ให้ stop loss ในฝั่ง long แล้วก็ปิดเป็นการดัก short นะครับเพราะว่าในตลาดในช่วงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการดีดกลับแล้วก็น่าจะเป็นการ sideway เพื่อรอเลือกทางครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ กลยุทธ์ในฝั่งของการ long มานะคะ ใครที่ตามรายการของเรานะคะ ต้องเรียกว่าได้กำไรกันไปนะคะ โดยภาพรวมนะคะ บริเวณ 1,000 จุดจะเป็นแนวต้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ทำการ take profit ค่ะนะคะ ล็อกกำไรฝั่งขา long นะคะ แล้วก็ทำการ open short นะคะ ที่บริเวณ 1,000 จุดนะคะ มี stop ที่ 1,004 จุด แค่ 4 จุดเท่านั้นนะคะ ที่เป็นจุด stop นะคะ แล้วก็จุด take profit อยู่ที่บริเวณ 985 และ 980 และ 975 นั่นเองนะคะ เป็นกลยุทธ์ในการเด้ง short นั่นเองนะคะ ก็สามารถใช้ตัว S50 Series M นะคะ เข้ามาเทรดตัว Set 50 ได้ หรือว่าเพิ่มทางเลือกในการลงทุนโดยใช้ Set 50 นะคะ ที่เป็นตัวลิงก์กับดัชนีนะคะ มีของค่าย 28 Macquarie นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทน จะมีตัว S5028P 2209B นะคะ ค่า Gearing 9.7 Sensitivity 0.66 นะคะ ใครเทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie ใครไม่เคยเทรดนะคะ เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ สแกน QR Code ตรงข้างจอหรือ Search Line @ThaiDW ทำความรู้จักนะคะ แล้วก็ติดตามทั้งมุมมองการเทรดนะคะ Set 50 Set Index ตลาดหุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงหุ้นรายตัวในตลาดหุ้นไทย และในฝั่งของต่างประเทศฮั่งเส็งฮ่องกง รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วยทาง Line @thaidw Macquarie DW28 นะคะอีกหนึ่งช่องทางคือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com